งานมหกรรมพืชสวนโลกเฉลิมพระเกียรติ ราชพฤกษ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โอกาสแห่งการเฉลิมฉลองสามวโรกาสสำคัญในปีมหามงคลของสามพระองค์มิ่งขวัญไทย เฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า งานมหกรรมพืชสวนโลกเฉลิมพระเกียรติ ราชพฤกษ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
พริ้วลมพัดช่ำดอกคำใต้กรุ่นหอมละมุนโชยกลิ่นละไม โอ้ละหนอ เจ้าดอกคำใต้เจ้าหว่านดอกไว้ เหมือนคอยเตือนให้ใจฝัน หอมชวนหวนชื่น ค่อนคืนครั้งหนึ่งซึ้งใจจนสุดรำพัน โอ้ละเนอ เธออยู่เคียงฉัน เกี่ยวก้อยคล้อยตามกัน สวรรค์นั่นแหละบัญชา มนต์รักระริน เปรียบดังนกน้อยบินเหินลอยไปสู่เวหา ความรักก็คือบุปผา ผลิดอกที่ตา แล้วมาบานเบ่งที่ใจ สองเราสาวหนุ่ม เกาะกุมแขนเกี่ยวนิดเดียวก็สุขเกินใคร โอ้ละหนอ เจ้าดอกคำใต้อย่าบอกนะใครใครว่ารักเราได้ สู่สวรรค์ มนต์รักระริน เปรียบดังนกน้อยบินเหินลอยไป สู่เวหา ความรักก็คือบุปผา ผลิดอกที่ตา แล้วมาบานเบ่งที่ใจ สองเราสาวหนุ่ม เกาะกุมแขนเกี่ยวนิดเดียวก็สุขเกินใคร โอ้ละหนอ เจ้าดอกคำใต้ อย่าบอกนะใครใครว่ารักเราได้ สู่สวรรค์